ก็สวีดัสสวัสดี ชาว FC online ทุกคนนะผมวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คนักเตะนะ ในแพ็คพิเศษนะผมเป็นแพ็คเขาเรียกว่าคล้ายๆแบบว่า ไอ ดี หนึ่งสามารถซื้อได้ครั้งเดียวนะ ราคาแค่ หนึ่งร้อย บาทเองนะ เป็นแพ็คเทศกาลเพิ่มอันดับนะผมนี่เพิ่มอันดับนะ มีลุ้นบวกแปดด้วยสำหรับแพ็คนี้แล้วก็มีเงิน สิบห้า ล้าน เพิ่มแล้วก็อันนี้ผมซื้อไปแล้วนะ ใช้แค่หนึ่ง หนึ่งดอลเติมมาร้อยก็ซื้อไปเลย ลุยแล้วแพ็คนี้ อืม ยืนยัน เดี๋ยวเราจะไปดูในคลังกันนะไปะลุยนี่นะครับ แพ็คที่ได้มามีหนึ่งชิ้นนะ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย มีหนึ่งชิ้นเหมือนกัน ในแพ็คประกอบด้วย ประมาณหมื่น ซี พี นะหนึ่งชิ้น อันนี้ด้วยนะ เฮ้ย อันนี้ดีอยู่นะผม มีบวกสี่ได้เหรียญ FC เยอะแยะไปหมด เริ่มเปิดกันเลยดีกว่า เปิดเงินทิ้งก่อนก่อน สิบห้า ล้าน แบบแรกไปดูแพ็คนักเตะนะ อันนี้แพ็คใหม่นะผมที่เปิดได้ แล้วก็แพ็คเหมือนกันนะที่ผมบอกใช้หนึ่ง หนึ่งบาทนะ หนึ่งดอล
Nope.
หนึ่งในเกมอะเงินในเกมหนึ่งดอลเปิดนะ อันนี้เป็นแพ็คของผมอยู่แล้วนะผม เกลือหรือเค็ม อือหือบวกหกจริงๆ ร้อยแปดสิบสาม แปดร้อยสามสิบหก เอ็ม นะครับผม บอยเซนนะผม บอยเซน แปดร้อยสามสิบหก เอ็ม ผมจะไล่ละท้ายไปเลยนะ อันนี้เป็นแพ็ค ยู ที มาสุด stack ร้อยหกขึ้น เอาบวกหกนะ เอ้ย บวกห้าสิ บวกหกยังไง บวกห้าเท่านั้นสำหรับแพ็คนี้ ไปสีม่วง สวย ขอแพงๆ ใครอ่ะ บวกห้า เฮ้ย กาเบรียล มาติเนส นะผม กาเบรียลนะ อาร์เซนอล นักเตะชาวบราซิล วันนี้ บวกห้าปียี่สิบสามนะผม สามพันเนี่ย สามพันสองร้อยล้านเนี่ย พลังยิง โอ้โห พลังยิง ร้อยสิบเอ็ด ความเร็ว ร้อยสิบเก้า นะ จีดจาร์ดโย ปีพิเศษ ลุย จัดไป ขอแพงๆ สวยๆหน่อย เฮ้ย โอ้โห สองพันล้าน สวยงาม กองหลัง เบอร์นาโด นะผม ชาวบราซิลอีกแล้วนะ เฮ้ย ความเร็ว ร้อยเจ็ด เป็นกองหลังนะผม นักเตะคนนี้ ปี ยู ที เหมือนกันนะ บวกสี่คือมากที่สุดแล้วนะผมแพ็คนี้ โอ้ ลูก้าโมลิต ร้อยห้า เอ็ม ปียี่สิบสามนะผม ขอปียี่สิบสี่ อี พี สแต็ก ร้อยแปด บวกสามเท่านั้น ไป ลุย ขอแพงๆหน่อย แพงๆ เฮ้ย สองพันล้าน วันลาซิต จากอะไรโครเอเชียเหมือนกันกองกลางนะ บวกแปดเท่านั้น ยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู ขอบวกแปดสักหนึ่งโต มาลุย สีม่วง สวยๆ บวกแปดต้องมาไหมอุ้ย สี่สิบสองล้านกองหลัง โอ้โห ปี เอช จี ตอเลสนะ เผาตอเลส จากแอตตันวิลล่านะผมกองหลัง บี ดี โอ ปีพิเศษที่ดีที่สุด ขอแพงๆ ตัวที่ดีที่สุดอะในแพ็คเนี้ย ขอเลย มา จัดมา ให้คุ้มค่า หนึ่งร้อยบาท โอ้โห สองพันล้าน เปียโด สุดติ่งกระดิ่งแมวจริง เปโด เจ้าเปโด ตุนหน้าเป้าชาวบราซิล โอ้โห ทำไมได้แต่นักเตะบราซิลทั้งนั้นเลย สุดติ่งนะผม สี่หมื่นสองพัน ล้านนะผม นักเตะคนนี้ บวกแปด ไม่มีขายด้วยนะ ตอเลส แล้วก็มีบวกห้านะผม ในตลาด สามหมื่นห้าพัน ล้านนะ บวกห้า ปี ยี่สิบสาม นะผม ขายได้เหมือนกัน เออเอาไปเล่นกันเลยจังหวะนี้ มา หมดแรงนะผมวันนี้ เริ่มเกมมาเราก็มาลองนักเตะที่เปิดสองคนนะ เป็นพาวตอเลส แล้วก็ โอ้ย โดนยิงยังไว โดนยิงยังไว เอ้ย อองลีมานี่ สวย โอ้ย จุด ยังไง ตำนานทั้งนั้นน่ะ บอกเลย บาย ยิงเบาเกินไป ยากไปหน่อย เฮ้ย เล่นอะไรนี่ เฮ้ย ออกออกออกไหม ทันทันทันอยู่ เปิดมาอย่างงี้ก็หวานเจี๊ยบ โชว์เป็นสเต็ป เอ็มบัปเป้ ไป ยาว เอ็มบัปเป้ลากยาว ยิง โอ้โห สับ สับตะไคร้เลยลูกนี้ โอ้โห โรดิเกอร์ ยังไง เปิดออกมา ด้านนี้คาบาคาว ต้องกลับแล้วจังหวะนี้ ตรงไปเอ็มบัปเป้ ต่อบอล ปั่นลูกนี้ โอ้โห ออกไปอย่างน่าเสียดายจริงๆ ลูก้าโมริช เปลี่ยนแผนนิดหน่อย เราต้องเดินเกมบุกแล้ว แค่ครึ่งแรกผมต้องเอาสกอร์ให้ได้ไวสุด เปิดข้ามมา ยังงัดก็อาราบาเหรอ ยากหน่อย ล็อก ยาว อย่างนี้ยาว หยุด โอ้โห ได้ส่อง แต่ก็เบาเกินไป โอ้โห ทะลุช่องงี้ สวย ติดนะ แทงก็ติดอยู่ลูกนี้ แทง โอ้ย มองตัวซ้ายไปแล้วอะ คาบาคาวิ่งนำไปแล้วด้วย ดันสูงนิดหน่อย เฮ้ย แหม่โชคชะตาจริง แทงมาลูกนี้ก็ชิวหน่อย
มาคว้าบอลไม่ยาก
อันไปนี่ครึ่งแรก เวลาครึ่งหลังยังมีแก้นะผม ใจเย็น
กรรมการให้สัญญาณ
ไม่ส่งบอลอย่างนี้ล่ะ วินิ หลอกไปหนึ่งเต็บ วินิ โอ้ไม่ทันนะผม เข้ามาเข้า บีบ ต้องบีบแล้ว
รามอส ฟานไดครองบอลด้วย
สวย
คนเทียบ
ลงข้ามพลาดเอง
คามาวินก้ามีการเลี้ยง
เอ็มปัปเป้ปั่นชิวๆช่องนี้ฟึบฟึบ
บอลไปยิง
หนึ่งหนึ่งนะผม
ไม่พลาด
ตรงข้ามก็พลาดนิดหน่อย
ทำประตูได้ในจังหวะ
เหลือช่องมาลากาไว้ให้สอด
นี้เลยครับ
ตีไข่แตกตีไข่แตก นี่เขาเรียกตีไข่แตกนะ
ได้หนึ่ง
นักเตะอีกหนึ่งโต นี่เอ้ยอะไรล้มทำไมเนี่ย เออ ยังไง
รามอส
ไหวหรือเปล่า สวย
เลี้ยงออก
คาบาคาว ดึงไปหนึ่งเต็บ
การเล่น
ล้อลอก
ดีมาก เอ็มบัปเป้
เอ็มปัปเป้ดึง
กระพา
โหไม่งานล้ำนะนี่
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็
โอ้โหคาบาคาว ยิง ล้ำโอ้โหยิงลูกนี้เก็บตกจริงๆลูก้าโมริ สองหนึ่งนะผม ติดเซฟรอบแรก ปัดเข้าทางลูก้าโมริก็ จ่อไม่เหลือซอสนะผม
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ดูดิ สองหนึ่งอ่ะ
ทำแบบนี้ไม่
ไม่เหลือซอสพริกซอสเผ็ดเลย
เวลาแบบนี้เลย มีแข่ง
สไลเดอร์ทีนี้เป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วที่ต้อง ที่ต้องบุก อย่างหนัก เรียกว่ากดดัน กดดันให้ฝ่ายตรงข้ามบุกแล้วเราก็จะโจมตีสวนกลับแบบฉับไว
คอสแล้ว
นี้บายบายบายลูกนี้บายมาก
ได้ดี
โอ้ยจะดึง
ฟานไดแย่ง
ช้าไปนิด ไม่เป็นไร
เมสซี่
ยังไหวอยู่โชว์ไป โชว์ไปโชว์การเข้าสกัดที่ถูกต้อง
เอลี่
นี่เราลอกโอ้โหลูกนี้
โอกาสคอสแล้ว
เหลือกินจัด โอ้ยได้ยิง
ลูกนี้
ซ่าลอก
ทางสำหรับ
เหลือกินจริงลูกนี้
นะครับ
หลอกงงอะ ตรงข้ามงงอะเฮ้ยแทง
ว่าด้านหนักแล้วก็ได้
นี่ใช้ความหนา
ใจของทีม
บังศัตรู
อาจจะต้องระวัง
ตรงข้าม
ไม่ด่วนดีใจเร็วจนเกินไปนะครับ
เอาหลอก
เหลือเวลาให้
หลอกงง
ได้กลับมาได้
หลอกอีก
ต้องเปิดเข้าไปในเขตโทษแล้ว
โอ้โหส่งอย่างงี้ สวยเนี่ยหลอกสวยแต่ส่งไม่เฉียบเท่าไหร่เอา เฮ้ยสปีดอยู่ไหน สปีดออกปลายนะ โอ้ยติดโอ้ยเซฟได้รอดไป บอลมาสวนเลยผมว่า ไม่รอช้าอยู่ใหญ่ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามจะสกัดเรา จะหยุดเกม โอ้เป้าหมายมีพุ่งชน ยาว โอ้โหคาบาคาว แข็งกว่า โอ้โหส่งไม่ผ่านลูกนี้เสียดาย โอ้โห ส่งกลับอะไรเบเซม่า โอ้ไม่ไม่งั้นได้จบสกอร์เลยนะผม โอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับสองนักเตะนะ เอาตอเลสกับมาติเนลนะผม มาติเนล นักเตะอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่านะเป็นไงบวกแปดกับบวกห้าที่เปิดได้นะผม กองหลังกับทางด้านสุดติงนะ แต่ผมเอามายืนขวาไง สำหรับ มาติเนลคนนี้ ก็จบการไปแล้วนะผมสำหรับการ เปิด แพ็คนักเตะที่เติมมาร้อยบาทนะผมกับอีกหนึ่งหนึ่งดอล ใน FC online นี่เองนะครับผม ถามว่าคุ้มไหมก็โอเคนะ มันมีนักเตะให้เปิดหลายตัวนะ มีหลายแพ็คให้เปิดเลยนะ ราคามันถูกอะ
Okay.
ร้อยเดียวเอง เปิดถ้าได้ตัวดีก็ดีเลยอะคุ้มเลยอะแต่ถ้าได้ตัวไม่ดีก็คือ ไม่ได้เสียอะไรมากมายนะ ร้อยเดียว เป็นแพ็คพิเศษนะ ได้แค่หนึ่งไอดีนะผมสำหรับแพ็คที่เปิดวันนี้นะ ก็คงต้องจบกันไปเพียงนี้นะผมสำหรับนักเตะที่เปิดแล้วก็ไปเล่นด้วยนะผม ครั้งหน้าอาจจะไปเปิดแพ็คอะไร หรือเล่นนักเตะคนไหนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผม แล้วไว้เจอกันครั้งหน้า ส่วนครั้งนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะผม ไปแล้วผม เจอกันครับ